ถ้าดูแลชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Misterwutx2 นะครับผมกับเกม ArkSurvivalEvolved โหมด Brutal กับซีรีส์นายขนมต้มซีซั่นที่ 2 นะ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะ เราก็ได้มาปลูกผักนะ นี่ ผลผลิตก็ตอนนี้ก็เพิ่มมาแล้วนะทุกคน นี่ ส่วนปุ๋ยเราเป็นไงบ้าง ยังไม่เสร็จนะ แต่อีกประมาณ 3 นาทีนะ ปุ๋ยเราก็ยังใส่ไม่ครบนะทุกคน ตอนนี้ก็เก็บผลผลิตได้แล้วนะนี่ แต่ตอนนี้เรายังไม่เก็บนะ รอต่อไป แต่เก็บมากินได้เลยนะทุกคน เพราะเราปลูกไว้แบบค่อนข้างที่จะเยอะมากนะ แล้วก็ตอนนี้ พรีเมียมพี่ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะ ว่าจะเติมอยู่นี่ 150 แต่ ยังไม่มีตังค์ในบัญชีนะ ต้องรอก่อน เดี๋ยวน่าจะเติมเป็นพรุ่งนี้นะ สำหรับพรีเมียม วันนี้ก็ชิวๆนะ ไม่ต้องมีพรีเมียมไปก่อนละกัน วันนี้ผมจะไปดูแถวนี้ซะหน่อยนะ ก็คือแถว ป่าแดงนะ หรือป่าเรดวูดนะ จะไปดูไอ้นี่ซะหน่อย พวกเทเลเบิร์ดกับไอ้ ตัวอะไรวะเขาเรียกไอ้ตัวเร็วๆอ่ะ อุ้ย ของค่อนข้างที่จะเยอะนะ ในตัวนก ทิ้งไปบ้างนะ กาลิมิมัส นึกชื่อไม่ออกนะ กาลิมิมัส เฮ้ย วันนี้เหมือนแรปเตอร์จะเยอะแปลกๆนะ หรือแถวนี้จะมีอัลฟาแรปเตอร์ แต่ไม่น่าจะมีนะ ไม่เป็นไร โหนี่แรปเตอร์เยอะมากนะแถวนี้ ไม่รู้มาจากไหนนะ เยอะแยะ เต็มไปหมด <coughs> โอ้โห เลเวลน้อยว่ะ ถ้าเราเจอเลเวลเยอะ เราจะเอาไปแทนตัวที่บ้านเรานะ เฮ้ย ตัวนี้เราก็ยังไม่มีนี่หว่า พาราเซอร์ ว่าไงเจ้าคาโน่เล่นกับผมหน่อยเปล่า ฮะโอ้ยเลเวลเยอะนะ สองตัวเลย ขอค่าหน่อยขอค่าหน่อยโอเค มาดิคาโน่ มาดิ นี่ไม่ได้กลัวหรอก เออ นึกว่าจะเทพ ออกเดินทางหาเทเลเบิร์ดดีกว่ากวางก็ได้นะเรายังไม่มีเลยนะกวาง ลิงเรามีแล้วอ่ะ ปลาซือก็ได้ เฮ้ยนี่ไงเทเลเบิร์ดมีเลเวลเท่าไหร่บ้าง30เอามาฆ่าก่อน อ๋อ200กว่าเอง ถือว่าน้อยมากนะ เฮ้ย ไอตุน ไอเวนไอเวนไอตุน ขาโน่ก่อน มึงไอตุนไอตุนไอตุนเลเวลเยอะด้วยนะ ถ้าเราเจอเทเลอร์เบิร์ดนี่บอกเลยง่ายๆนะถ้ามันอยู่ตัวเดียวนะก็คือใช้โบล่านะ แล้วก็ ปาให้มันแบบ ติดโบล่าแล้วก็ เอา ธนูเราหรือเอาปืนเรายิงได้เลยนะ โหมีแต่ เลเวลน้อยนะสำหรับนก แถวนี้ไม่น่าจะมีหรือเปล่าวะ เทเลเบิร์ดนี่ไงนี่ไงเนี่ยตัวนึง15เองว่ะ เฮ้ยมีเมียมันตามมาวะ60งั้นก็ตายไปซะ มีอีกสักตัวป่ะนี่ตัวนี้ใช่ไหม เฮ้ย420ตัวนี้แหละทุกคน ไปก่อนไปก่อน โบล่ามีอีกเปล่าวะ อันสุดท้าย อุ้ยแมลงอะไรวะ โอ้จะจับทุกตัวเลยนะ ต้องมีตัวแบบมาวุ่นวายนะ กูมาป่าเล็ดดูดหนีไอ้พวกหมาป่ามาก็เจอพวกแมลงอีกนะ วุ่นวายมาก เทเลเบิร์ดก็แนะนำยิงหัวไปเลย ถ้าเรามีปืนนะ ให้มันสลบแบบเร็วนะ ไม่เกิน5ดอกน่าจะร่วง เท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่แล้ว 3วะ4วะ เฮ้ย มันไม่ร่วงว่ะ แต่มันหนีเลยนะ โอเคร่วงไอ้เหี้ย เทเลเบิร์ดนี่ก็มาโจมตีนกผมอีก ไม่ดูบ้างอะนกพี่แบบ แม่งเอ้ย ไม่เคยเต็มนะเลือด โดนโจมตีทุกคลิป มันก็แบบจอดอยู่แบบดีๆนะ แต่ก็โดนโจมตีตลอด ไม่รู้เป็นไร โอเค ตอนนี้ก็ดูจากทรงแล้วไม่น่าจะนานนะ สำหรับเทเลเบิร์ดนะ มาเฟียแห่งป่าแดงนะตัวนี้ จะออกล่าเป็นกลุ่มนะ ที่ขี่เทเลเบิร์ด แป๊บนึง ไม่มีคำว่าเรียนนะตัวนี้ ซื้ออย่างเดียว เทเลเบิร์ดตัวทีนะ หาโหมดตัวทีก่อน เทเลเบิร์ดอันนี้นะ โอ้ยใช้55เอง โอ้โห คราฟสัก10อันก็ยังได้นะ ซื้อมา ถ้าใช้น้อยขนาดนี้นะ ใส่ให้ไม่ ใส่ให้เลย โอเค <coughs> ดูก่อนนะว่า ครั้งหนึ่งจะขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะ รอหน่อย ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมืดแล้วนะ บอกเลยถ้าเราอยู่ป่าเรดวูดนี้ ถ้ามืดนี่บอกเลย เป็นเรื่องนะ และมันมืดมากนะทุกคน ประมาณ 20% นะทุกคน โอเค ก็ถือว่าไม่ได้นานมากนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่มันฟื้นขึ้นมาแบบใกล้ฟื้นน่าจะดีกว่านะ พอเรารอน่าจะเสียเวลาค่อนข้างที่จะเยอะนะ ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะตื่นแล้วนะ มา โอเค ตื่นเป็นที่เรียบร้อย ที่ขี่ โอเค แจ๋ว นี่ ชิวๆ ส่วนนกก็ตั้งให้มันโจมตีก่อน เพราะแบบมีตัวมาชอบมาตีมันเยอะมากนะ สร้อยคอยังไม่เอาออกมา ขอสร้อยด้วยเฮ้ย โอเคมา เพราะตอนนี้เราไม่มีแบบคูณจากพรีเมียมด้วยนะ คูณ2 เราก็จะคูณน้อยหน่อยนะ จะเป็นคูณ4นะ แต่ก็ไม่เป็นไร เอ้ยวิ่งค่อนข้างที่จะเร็วนะ นี่มันข้อพิเศษก็คือมันบินได้นะนี่ เห็นไหมเห็นไหม <laughs> ถึงจะบินแบบ ต้มเตี้ยมซะหน่อยก็ไม่เป็นไรเท่อยู่ ไปบินบิน โอ้โห อยากเท่ทุกคน ปีกอันน้อยนิดของมันสามารถบินได้นะ โคตรเท่ทุกคน ปีกไม่ได้เอาไว้โชว์อย่างเดียวนะ บินได้ด้วยเว้ย เอ้ย raptor raptor มาดิ raptor ต้องมี step ฆ่ามันอ่ะ อย่าให้มันตะปบได้นะ นี่มันตะปบไปแล้ว อย่าไปกลัว นี่ ต้องมี step ในหัวใจ สำหรับการฆ่าเจ้า raptor นะ มาขอวิ่งวนแถวนี้สักรอบสองรอบนะ เผื่อเจอแบบสักอีกตัวนะ เวลสัก400ขึ้นนะ ก็หวานเจี๊ยบนะ มันเกิดบ่อยนะไอ้พวก Terror Bird เนี่ย แถวป่าแดงอะ่ะ เวลาเราแบบยุ่งๆอยู่มันชอบมาเกิด ด้านหลังนะ เหมือนจะไม่เจอเลยเว้ย นี่ไงมันไล่กับตัวอะไรอยู่ไม่รู้200กว่า นี่จะลอง test damage แบบเดิมๆให้ดูนะ ก็กัดหลายทีอยู่นะ เดิมๆอ่ะ โอ้ ดอกละ200ได้มั้ง เบาจัดเลย ดอกละ100อ่ะ โอ้โห เบาเกิน ต้องบักว่ะ ไม่บัก เบาจัด โอ้ ขนาดบั๊กแล้วนะ ตีไม่ค่อยเข้าทุกคน โอ้ ปล่อยไปเลย ปล่อยไปเลย ไม่ไหว มันหนีนะ ขี้เกียจวิ่งตาม หาตัวที่เราฆ่าได้ง่ายๆ หนึ่งไอ้ฝูงเทเลเบิร์ส200 กว่านะ มา พอเราไม่มีพรีเมียมนี่เลเวลขึ้นค่อนข้างที่จะช้าอยู่นะ เฮ้ย 405 ทุกคน เฮ้ย ตัวนี้ 405 เอาเปล่า 2 ตัว ตัวเดียวก็พอแล้วนะ เอามาเยอะแยะก็ไม่ได้เล่นอะไรเยอะแยะนะ ตัวเดียวก็เพียงพอแล้วมา แต่จริงก็อยากได้2ตัวนี่ตัวเมียด้วยนะแต่จะตายแล้วไง ที่จริงเอามาเป็นคู่ได้อยู่ โอ้โหกว่าจะได้มาสัก1เลเวล เล่นเอาสะท้อเลย ยูฮูโคตรเท่โคตรเท่บินบิน แม่งบินอย่างโก้ ขอบินขึ้นก้อนหินโอเคบินต่อโอ้โห อย่างโปรทุกคนนี่ นี่ไม่ต้องลงน้ำเลย เสียงจัด ปึ๊บโอ้ยอย่าบินอย่าบินติดติด <laughs> เยอะติดเฉย มันเล่นไหวอยู่นะตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปนี่กันก่อน ไปแถวหิมะนะ ไปหาพวก หมาป่าฆ่าน่าจะเลเวลขึ้นเร็วนะ อยู่แถวนี้เลเวลแบบขึ้นค่อนข้างที่จะช้ามากทุกคน โอ้โอ้ภาคใต้บ้านเรา โอ้โอ้ภาคใต้บ้านเราแม่งร่อนร่อนร่อนอย่างเท่ทุกคนมา อะไรของกูวะ มามามาเล่นกันต่อเฮ้ยแก๊งแรปเตอร์ว่ะ มาเจอผมซะหน่อย มาละกูขอวิ่งไล่ตูดพวกมึงด้วยละกัน มาดิมาดิเอ้ยจะตะปบพี่อะน้อง พี่มีปีกอันวิเศษนะพวกเองตะปบพี่ไม่โดนหรอก แม่งลอยตัวไม่ได้เลยนะตอนนี้จะบินอย่างเดียว <laughs> พร้อมที่จะบินตลอดเชี่ย โอ้โหไม่มีพรีเมียมนี่บอกเลย ช้าจัด ต้องเติมแล้วพรุ่งนี้ ไม่ไหวนะพีฟาร์ไม่ไหวไม่มีพรีเมียม ไม่ค่อยมีเวลาเล่นด้วยไง ถ้าไม่มีพรีเมียมด้วยน่าจะแย่เอาเรื่องนะ มันเดี๋ยวมันจะตาย ตาย ตายสักทีเถอะ เจ้าอาเจน กัดทีละ100เนี่ย ถ้าเรามีพรีเมียมนะน่าจะขึ้นไปประมาณ2เวลแล้ว ขึ้นเลเวลลำบากมากตอนนี้ เตา กัดก็เบา damage ก็อัพไม่ได้ เลเวลไม่อัพไงโอ้โหลำบากจัดคลิปนี้ เฮ้ยหมาโหด ไอหมาตัวนี้เอาเรื่อง มาดิ มาดิ ธรรมดาไปก่อน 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 โอ้โห พลาดเลยไม่มีพรีเมียม บินดิ บินดิ บิน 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 โอ้โห ไม่มี speed แป๊บนึง ขอตั้งลำก่อน ฮึบ ฮึบ นี่ มี speed แม่งฟาร์มเวล น่าจะไม่รุ่งนะคลิปนี้ ไม่รุ่งแล้วเว้ย ไปหาที่โบยบินน่าจะสนุกกว่าเว้ย นี่ขึ้นบนภูเขานี่เลย เดี๋ยวเราโบยบินลงมานะ ว่าจะมาถึงที่บ้านหรือเปล่า ลองดูนะ ว่าปีกอันน้อยนิดของมันจะ พุ่งไปถึงที่บ้านหรือเปล่า หรือจะไปไกลแค่ไหนนะ มารอดูกัน ขอปีนก่อน ตรงนี้ก็น่าจะเพียงพอนะ นี่หุยสูงอยู่นะ one two three ไป ยูฮู เฮ้ย น่าจะถึงตรงนี้ เฮ้ย ถึง เฮ้ย อยากปั่น อยากปั่นเทเลเบิร์ดกูบินเว้ย เฮ้ย มึงทำได้ป่ะมันกูเนี่ย อย่างเท่ทุกคน นี่ไม่ต้องจับแล้วอาจีนอ่ะ กูมีเทเลเบิร์ดกูก็โบยบินได้เว้ย เฮ้ย ถึงบ้านพอดี อย่างสวัสดิภาพ ทุกคน โอ้โห ถึงพอดีเลย โอ้โห แม่งอย่างเฟี้ยวทุกคน ถึงบ้านพอดีเลย ยาฮู เฮ้ย บินบินบิน ติดติด <laughs> โอ้โห อย่างฮาเลย เทเลเบิร์ด ขออีกรอบหนึ่ง วันมอ วันมอ นู่น ขึ้นไปนู่นเลย บนสุดนู่นเลย ลองดูดิว่าไปถึงไหน เฮ้ย มันไกลอยู่นะเมื่อกี้อ่ะ ตรงที่เมื่อกี้อ่ะ เราไปถึงที่บ้านเลยนะ ถึงแบบพอดีเป๊ะเลยนะ แต่ถ้าเราไปสุดยอดน่าจะไม่ถึงนะ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นี่หว่าตรงนี้ ถ้าเราสุดตรงยอดถึงหรือเปล่าวะ ไป ลองดู มันฟาร์มเลเวลช้านะ ก็เลยแบบ ขี้เกียจฟาร์มนะ เดี๋ยวเราเติมพรีเมียมพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวค่อยมาฟาร์มเลเวลกัน นี่เราอยู่สุดยอดเลยนะ แล้วเราก็ เฮ้ย เฮ้ย ขี้แตกไปนะ วิ่งแล้วก็ speed ไป กระพือปีกอันน้อยนิด ไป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  ความเร็ว อย่าลดไป แฮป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 เร็ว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  ไม่น่าจะถึงดูจากทรงอะรีบหน่อย เฮ้ยความเร็วตก เฮ้ยความสูงตกแล้วตอนนี้ แป๊บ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 ไม่น่าจะถึง เฮ้ย อย่าลงก่อน มันล่วงลง อย่างเร็วโอ้ไม่ถึงว่ะไปอีกต่อหนึ่งน่าจะถึงรอบนี้ อ๋อถ้ามันร่อนแบบไกลๆมันก็จะตกลงนะทุกคน แล้วมันก็ แดก stamina ด้วยทุกคนโอ้โหพอดีเลย ฮึบโอเคเอ้ยตก ถือว่าแจ๋วนี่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  <laughs> เฮียอย่างปั่นเลยตอนนี้ ติดเฮีย กูออกยังไงวะ ขออีกรอบนึงฮึบ เอ้ยบิน ไม่ออกได้ไงวะกำแพงแค่นี้ มันต้องออกได้ดิ กูว่าไม่น่าจะออกได้แล้วฮึบ มันต้องใช้ตัวช่วยทุกคนนี่จังหวะนี้ฮึบ กูออกไงวะเมื่อกี้ เฮ้ยมันออกไม่ได้เหรอ ไปฮึบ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 ไม่ได้เว้ย เหี้ยอะไรวะ <laughs> มา ขอมาเล่นที่ป่าไอ้ที่แถบหิมะสักหน่อยละกัน เก็บสักหนึ่งเลเวลก็พอละ ตีมา ต้องการจังหวะนะ damage ไม่ถึงพันอะขนาด bug เลยนะ แป๊บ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  เออ450แฟนแมวตัวพื้ โดนกูแน่ แป๊บนึงจับไปเลย ยูฮูกูได้แล้ว ตัวแรกของบ้านนะสำหรับ T-Rex 450ต้องได้ต้องได้ตัวนี้ต้องได้ต้องได้ ตัวนี้เทพทุกคน เราสะสม T-Rex ด้วยนะตัวนี้ มีคนเม้นด้วยนะว่าอยากได้ลูกของหมาป่าเป็นสีแดงนะเดี๋ยวจัดให้คลิปหน้า หรือคลิปต่อๆไป เดี๋ยวเอาไปผสมก่อนละกัน เอ้ยวีโรดไอ้เหี้ยลืมวีโรด ไม่เป็นไรมา Come on baby T-Rex come on เอาตัวผิดมาเดี๋ยวแป๊บนึงลูกพี่ใจเย็นๆรอมาก่อนให้มันติดก้อนหินตรงนี้น่าจะเอาอยู่นะ มันน่าจะโง่แล้วก็ เดินมาติดตรงนี้ อย่างที่เราคาดหมายไว้ไอ้เหี้ยมันไม่ติด มันเดินมาไงวะฮะเอาใหม่ดิ เดินมาดิ ไปไหน โอ้ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลย นึกเฮ้ยอะไรวะ ชุดบั๊กเชี่ย <coughs> ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลย นึกว่ามันจะติดนะเมื่อกี้อ่ะ ปกติมันจะโง่นี่ ฉลาดอีก โอ้ ทีเล็กกู มา อีกรอบนึง เจ็บไม่จำขอซ้ำอีกที ตรงนี้น่าจะติดตรงนี้ได้นะ นี่นะ ตรงนี้ มึงอย่าฉลาดขึ้นมาได้นะ เฮ้ย น่าจะไม่ได้นะตรงนี้ แม่งเดินหน้าสลอนขึ้นมาสบายใจเลยเชี่ย ตรงนี้เป็นไง ติดหรือเปล่า ติดแล้ว มา มึงโดนกูซ้ำหน้าแน่ทีเล็ก อาจีนไปไหนวะ เอ้ย ไปไหน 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 โอ้ยิงไม่โดนอีก มานี่ วนมาเลย รีบ หรือมึงไปตีบอนโต้กูก็ได้นะ ไม่ได้ขัด ไปดิ ไง ไง ตีบอนโต้หรือเปล่า หรือตีใคร เอาดิ ตามสบาย หรือจะวิ่ง หรือยังไง เดี๋ยวมันจะตายซะก่อน พาสซีฟไปก่อน บอนโต้พี่เลือดเป็นหมื่นทุกคน ตามสบาย 39,000 เอง ตีไป ตีให้ตายนะ คำรามไป ปล่อยไปเลย นี่ 39,000 ตีร้องอ่ะทุกคน นี่ ตีจนท้อ กูบอกเลย เอา กัดดิโพโดคัสทีนึง กัดบอนโต้ทีนึง เอาดิ มึงเลือกเอาเลย มึงจะโจมตีใครสองตัวนี้ เอาไปกัดสัตว์ในบ้านกูอีก เอา พาไปเรื่อย มึงก็ได้ตายหรอก กัดมั่วน่ะ เอา มึนแล้ว มึนแล้ว เริ่มเอ่อแล้ว ทีเล็ก อันนี้ก็ 30,000 ที่ทำกัดเลย สองตัว ไม่เลือกเลย ไปไหน ฮะ มึน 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 วิ่งวนแล้วทุกคนตอนนี้ ไม่เอา วิ่งไม่เอาทรงแล้วตอนนี้ แต่ก็หลายดอกอยู่นะ นี่ กว่าจะล่วงเฮีย ขนาดมันวิ่งนะ กว่าจะล่วง โอ้โห ค่อนข้างที่จะนาน เอาเรื่องจัด ทำไปทำมากูได้ทีเล็กอีกหนึ่งตัว 450 ครั้งนี้ไม่พลาดทุกคน ตัวนี้จะเป็นสีเขียวๆนะ เรามียังวะ อ๋อมีแล้ว สีแดงแล้วกัน ตัวนี้ 450 เฮ้ยติดติดติด เข้ามาไงวะ โอเคเอายาคูณ10ไปใส่ก่อนแล้วกัน แล้วก็อย่างอื่นก็ค่อยว่ากัน มันได้แน่นอนตอนนี้ ค่าสลบเท่าไหร่วะ ก้อนหินอย่ามาบังดิ ค่าสลบมัน 43,000 นะ ก็ประมาณ40กว่าดอกนะ ที่ใช้ยิงไป ก็โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะทิ้งท้ายไว้กับทีเร็กตัวนี้นะยิงให้สลบแต่คลิปหน้าเราจะได้มาเล่นกันแน่นอนนะได้เอามาฟาร์มเลเวลกันได้แบบชิวๆนะตัวนี้น่าจะ ค่อนข้างที่จะดีอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะน่าจะดีแหละเพราะมันเลเวลตันไง เป็นตัวเมียนะ450โอเคใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้นายขนมต้มด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่แบบพลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้า บาย